กราบสวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคน นาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง นาคราชเมืองสุรินทร์ คนเก่าคนเดิม เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้นาคราชได้เหรียญหลวงพ่อคูณมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกเหรียญอีกรุ่นครับ เป็นหลวงพ่อคูณที่สร้างในปี พ.ศ. 2557 ครับ เป็นพระใหม่ พระรุ่นท้ายๆ ของหลวงพ่อคูณเนาะครับเนาะ ผมได้มาสององค์ครับ สององค์ สองเนื้อ เนื้อทองแดง ชัดบ่เนาะครับพี่น้องเอ้ย ครับ หลวงพ่อคูณ เหรียญเสมาครับ สวยๆ เลยครับ สร้างในปี พ.ศ. 2557 ครับ นิรันตรายเหนือดวง สร้างในปี พ.ศ. 2557 เป็นพระรุ่นท้ายๆ ของหลวงพ่อคูณเนาะครับเนาะ ได้มาสองเหรียญครับ ได้มาสองเหรียญพร้อมกล่อง พร้อมกล่อง พร้อมกล่องเดิม และให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ เป็นพระใหม่ที่น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาครับ เป็นพระรุ่นท้ายๆ ของหลวงพ่อคูณครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญทรงเสมาเนาะครับเนาะ หลวงพ่อคูณก็สินั่งเต็มองค์ครับ นั่งเต็มองค์ นี่ตอกหมายเลขครับ ตอกหมายเลข ตอกหมายเลขนะครับเนาะ สวยครับ สวยงามมาก ด้านหลังครับ ด้านหลังก็สิเป็นยันต์ของหลวงพ่อนะครับเนาะ นี่ก็เขียนว่า 57 นิรันตราย สมณศักดิ์พระเทพวิทยาคม นี่ครับ ได้มาสองเหรียญ อันนี้คือทองแดงรมดำนะครับเนาะ นี่ทองแดงรมดำ ทองแดงรมดำ ถือว่าสวยอยู่ครับ ถือว่าเป็นพระที่สวยงาม น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา อีกเหรียญอีกรุ่นครับ บัดนี้มาเบิ่งเหรียญนี่ครับ นี่เหรียญทองแดง นี่คือเหรียญทองแดง ก็สิตอกหมายเลข ตรงนี้ครับ ทองแดงจะตอกด้านนี้ อันนี้คือบอใบไม้ครับ บอใบไม้ก็น่าสิเป็นบ้านไร่จั่งใดเนาะครับเนาะ นี่คือคำว่าคูณครับ นี่ ตัวคอควายนะครับเนาะ หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ ถือว่าเป็นพระที่สวยงาม อีกองค์ อีกรุ่นของหลวงพ่อคูณครับ เป็นรุ่นท้ายๆ ของหลวงพ่อแล้วครับเนาะ นี่ครับ หน้าตาหลวงพ่อครับ นี่คำว่าคูณ ใบไม้นะครับ โอ้ คมชัดครับ คมชัดมาก 672 ครับ หมายเลข 672 นี่ครับ ด้านหลังครับ โอ้ สวยครับ สมณศักดิ์พระเทพวิทยาคม สวยครับ ถือว่าเป็นพระที่สวยงาม เป็นพระที่สวยงาม น่าเก็บ น่าสะสมเนาะครับเนาะ ผมได้มาสองเหรียญ เอามาให้ชมกันนี่ครับ อีกองค์หนึ่งครับ นี่ โอ้ หน้าตาหลวงพ่อครับ นี่ ชัดเจน หมายเลข 1357 1358 1358 1358 โอ้ สวยๆ ครับ ด้านหลังครับ พระใหม่ พระใหม่ น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา หลวงพ่อคูณ สร้างในปี พ.ศ. 2557 ครับ รุ่นท้ายๆ ของหลวงพ่อคูณ ไผมีก็เก็บสะสมไว้เนาะครับเนาะ หลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่นครับ ผมไปพบไปเจอก็ได้เช่ามาให้ชม มาให้ศึกษานำกันเนาะครับเนาะ สอบถามได้เด้อครับเด้อ พระหลวงพ่อคูณ ผมมีสององค์ครับ ได้มาสององค์ ได้มาสององค์ นี่ครับ สวยๆ เลย ได้มาสององค์สวยๆ ก็เริ่มหายากครับ พระหลวงพ่อคูณก็เริ่มหายากแล้ว มีแต่ว่าไผไปพบไปเจอ ก็เก็บสะสมไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ลักษณะของสองเหรียญครับ สองเหรียญ ต่างกันไหม บ่ต่างกันครับ สวยงามเหมือนเดิม สวยงาม สวยงามเหมือนกัน นี่ครับ ทองแดงก็งาม รมดำก็งามครับ สวยๆ เลย ได้มาสองเหรียญ ได้มาสองเหรียญ ถือว่าสวยครับ สวย ศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมไว้เนาะครับเด้อ ศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมไว้ พระหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่นครับ ส่วนพระปิดตาที่ผมเอามาสร้างในปี พ.ศ. 2556 อะ พระปิดตาได้หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว หมดแล้ว มีคนเช่าไปหมดแล้ว มีคนเช่าไปหมดแล้ว เหลือองค์เดียวครับ เก็บไว้ใช้เอง เหลือองค์เดียวเก็บไว้ใช้เองครับ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด ศรัทธาในองค์หลวงพ่อก็เก็บสะสมบูชาได้เนาะครับเนาะ หลวงพ่อเพิ่นก็ได้ละสังขารจากพี่น้องหมู่เฮาชาวไทยไปแล้วครับ ก็เหลือแต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นที่ศรัทธา ถ้าศรัทธาในองค์หลวงพ่อก็เก็บสะสมบูชารำลึกถึงองค์หลวงพ่อได้ครับ หลวงพ่อคูณศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่น พระเก่าพระใหม่ หลวงพ่อเพิ่นอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างดีครับ หากศรัทธาเชื่อมั่นในองค์หลวงพ่อคูณ เก็บสะสมบูชาได้ครับ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด สวยๆ เลยครับ สวยๆ เลย สวยๆ เลย ไผมีก็เก็บไว้ครับ ถ้าวันหลังผมไปพบไปเจอหลวงพ่อคูณรุ่นใหม่ๆ คือรุ่นที่ผมบ่เคยเห็น ผมก็สิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกคือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้กับผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันวิดีโอหน้าครับ ว่าผมสิเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับ แต่พระเก่าพระใหม่ ก็แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่ผมสิได้มาครับ ว่าจะได้พระรุ่นไหนมา พี่น้องก็คอยติดตามคอยชมในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ผมก็ขอฝากช่องนาคราชสายมงคลคนเมืองช้างนำเด้อครับ ฝากเบิ่งฝากแยง ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันครับผม มีหยังดีๆ ผมสิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ หากสนใจสอบถามก็คอมเมนต์ได้ครับ พระมีให้เช่า แต่ผมบ่ได้รับเช่าเด้อครับเด้อ ไม่ได้รับเช่าใครนะครับ ผมปล่อยเช่าให้ได้อย่างเดียว ตอนนี้ครับ เช่าใครไม่ได้จริงๆ ทรัพย์น้อยครับ ทุนทรัพย์น้อย สำหรับมื้อนี้กับผมนาคราชเมืองสุรินทร์ นาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง ไปละครับผม ไว้พบเจอกัน วิดีโอหน้าครับ ว่าผมสิได้พระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ มื้อนี้ขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณ จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนองทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสุผู้สุคนครับ สำหรับวันนี้ นาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง นาคราชเมืองสุรินทร์ไปแล้วครับผม ไว้พบเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม